นี่นะมีโอกาสสูงมาก นะครับคดีความที่มีการแจ้งความคดีความไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด คดี ทั้งปปช.ทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งฟ้องยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พูดง่ายๆว่าโดนเต็มเหนียวอ่ะทั้งเรื่องคุณสมบัติส่วนบุคคล ทั้งเรื่องพฤติกรรมทั้งเรื่องการกระทำมันโดนเต็มเหนียวเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะ มีการรายงานนะครับบอกว่านิด้าโพลเนี่ยกำลังมีการทำโพลขึ้นมาพอทำโพลขึ้นมามั่นใจว่ารัฐบาลจะ อยู่อย่างครบวาระ จิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องขอบคุณประชาชนที่ตอบสนองแบบสอบถามศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้านะครับสถาบัน บัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์เรื่องรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไปไหวไหมนะครับซึ่งผลการสำรวจความเห็นของประชาชนต่อการอยู่รอดของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนะครับจากสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันในนั้นก็พบว่าประชาชนเชื่อมั่นจะไปต่อได้และอยู่จนกระทั่งครบเทอม และก็บอกว่ารัฐบาลขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นในเสถียรภาพของรัฐบาล ยืนยันรัฐบาลพร้อมเดินหน้าทำงานให้หนักขึ้น เพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าและเพื่อแก้ไขปัญหา นะครับยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ภาย ผ่านโครงการและมาตรการต่างๆนะที่ได้แถลงนโยบายเอาไว้นะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เขามีการออกแถลง ขึ้นมานะซึ่งเขาก็เชื่อมั่นนะ เขาก็เชื่อมั่นว่าเขาจะอยู่ต่อจะได้ไปต่อ นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าจะอยู่จนกระทั่งครบเทอม ซึ่งถ้าหากไปย้อนดู นะครับตัวเลขที่ รัฐบาลจะอยู่ไหวไหมเนี่ยนะฮะเชื่อว่าจะไปต่อเท่าไหร่นะฮะสิบสี่พฤษภาคมปีหกหกประชาชนเชื่อถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเชื่อว่าจะรอด พอวันที่สิบสี่พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เชื่อว่า จะ เป็นไปได้ไม่มีทางเลือก นะครับในการเลือกตั้งนะก็อยู่ที่ สี่สิบจุดห้าแปด นะครับ ไม่เคยเลือกเพื่อไทยหรือพรรคไทยรักไทย หรือพรรคพลังประชาชน ยี่สิบเก้าจุดสี่เก้า และยังไม่เคยไปเลือกตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยก็มีคนเชื่อว่านะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะได้อยู่ต่อ นะครับจนครบวาระ ผมถามหุ้นส่วนดีกว่า หุ้นส่วนคิดว่า รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ครบวาระไหม ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ นะครับล่าสุดก็ ไป ทำอะไรแปลกๆในงานพระราชพิธี กฐินพระราชทาน ทางชลมาศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเดินพยายามจะขึ้นไป หาพระองค์ทีแต่ปรากฏว่าโดนทหารราชองครักษ์กันออกไป นะครับนั่นก็สิ่งหนึ่งนะที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ย โอกาสที่รัฐบาลเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย โอกาสพอแค่นี้ ถึงจบแค่นี้นะมีโอกาสสูงมาก นะครับคดีความที่มีการแจ้งความคดีความไปแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดคดี ทั้งปปช.ทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งฟ้องยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พูดง่ายๆว่าโดนเต็มเหนียวอ่ะทั้งเรื่องคุณสมบัติส่วนบุคคล ทั้งเรื่องพฤติกรรมทั้งเรื่องการกระทำมันโดนเต็มเหนียวเลย เอาเป็นว่าหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหน่อย นะ คิดว่าอุ๊งอิ๊งควรไปต่อ หรือพอแค่นี้และคิดว่าเขาจะรอดไหมจะครบวาระ ตามที่นิด้าโพลนะฮะของมหาวิทยาลัยนิด้าเนี่ยทำขึ้นมาคุณเชื่อโพลนี้หรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ